เรามาเริ่มปะผ้ากัน โดยการนำชิ้นผ้าขึ้นมาวาง และผ้าที่เราตัดไว้แล้ว วางรองด้านล่าง ถ้าบางท่านก็อาจจะใช้ ตัวช่วย ยึดผ้า เช่นแป้งเปียก มาทา แต่ออนจะไม่ใช้ ออนจะใช้เข็มหมุดนะคะ หมุดไว้ เป็นการยึด รับตัวชิ้นงาน ดึงผ้าให้ตึง แล้วเราก็ หมุดล็อกไว้เลย เย็บวนไปเรื่อยๆค่ะ จนสุดขอบกระเป๋า ให้เลยตัว ที่ขาด จนสุดสุดตะเข็บ ตรงขาตรงเป้า วนกลับ สาเหตุที่ปะยาวเพื่อเพื่อที่ว่าเผื่อ สไตล์ สไตล์ที่ออนทำก็คือจะไม่ จะไม่ปะแค่แผล เราจะมองถึงว่า ขาดไปถึงไหน ผ้าที่จะเสื่อมสภาพไปถึงไหน ปะสุดตะเข็บเอว ก็จะวนกลับ ไปจนถึงตะเข็บเป้า สไตล์การทำแต่ละรูปแบบแต่ละช่างก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ขอนำเสนอในมุมที่ออนทำ